สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมเหรียญเก่า เหรียญโบราณ เหรียญหายากราคาแพงมาให้ทุกท่านได้ชมกันในช่องนี้แน่นอน เมื่อกดติดตามแล้วกดไปที่ช่อง มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วก็รูดดู 200 คลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่ให้ทุกท่านพลาดเหรียญนี้เด็ดขาด วาววิ้งสวยกระจายเลย 1 สตางค์ 5 สตางค์ แล้วก็ 10 สตางค์นะครับ เรียกได้ว่าเด็ดโคตรๆ แค่เห็นก็เป็นบุญตานะครับ ทุกท่านผมจะให้เวลา 3 วิกดหยุดแล้วอ่านเอง แล้วก็แคปหน้าจอนะจ๊ะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ช่วงนั้นกดหยุดแล้วอ่านเองและแคปหน้าจอแล้วใช่ไหม ต่อมาครับให้ดูกัน ภาพนี้เลย จิ้ม ออก 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปหน้าจอได้เลยครับ ผมจะเอาใจคนที่ดู YouTube นะครับ เพราะว่าเขาขยายไม่ได้ เดี๋ยวถ้าคุณแคปหน้าจอคุณเอาไปขยายเองได้นะครับ กดหยุดดูเองครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ดูเสร็จแล้วนะ เลื่อนครับ มา กดหยุดดูเองนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เอาใจคนดู YouTube ช่องผมหน่อยครับ กดหยุดดูเอง 1 วิ 2 วิ 3 วิ กดหยุดดูเองนะ 1 วิ 2 วิ 3 วิ โอเคครับ คือผมเห็นแล้วผมเรียกได้ว่า สั่นอะคือแบบมันวาว มันสวย มันวิ้งอะแล้วเขาขายแค่พระเจ้า 10 เหรียญ650อะพร้อมส่งอะเหรียญหนึ่งราคาตก 65 บาทต่อเหรียญ แล้วเขาเอา 5 บาทตรงนั้นมาเป็นค่าส่งเคอรี่ให้เราอะตกเหรียญ 60 บาทเองอะพระเจ้า วาวขนาดเนี้ย ตั้งแต่ที่ผมดูมาเนี่ย ไม่ค่อยเจอเหรียญใหม่ๆ อย่างเงี้ยนะครับ เงินเงินวาวๆอย่างเงี้ยหายากมาก บอกเลยนะครับว่าซื้อเก็บได้ควรซื้อเก็บเลยนะครับ แต่ผมเห็นแล้วก็อย่างว่านะครับผมจะรวบรวมเหรียญสวยๆให้ทุกท่านนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าสวยเด็ดจริง ๆนะครับ ว้าว <laughs> ยังไงกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่มีกั๊กครับ นี่แหละ ถ้ามันถูกขายไปแล้วท่านจะไม่เห็นภาพเหล่านี้อีกนะครับ ผมจะบันทึกความสวยงามของเหรียญที่แต่ละคนได้ขายไว้ มันคือสิ่งที่สุดยอด มันจะเป็นตำนาน มันจะถูกจารึกไว้ใน YouTube นี้ไปตลอดกาลครับ กับเหรียญสวยๆ แบบนี้ที่หาชมที่ไหนไม่ได้แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ